จ้าสวัสดียามเช้าทุกคนเมื่อวานนี้ก็
สบายดี
เดินทางนะ เดินทางตอนนี้เราก็มาฮอดจังหวัดศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยทุกคน โอ้เมื่อคืนนี้เราต้องเล่า ระหว่างการเดินทางเมื่อคืนให้ฟังนั่นแหละเมื่อคืนเนี่ยรู้สึกว่าหวาดระแวงเนาะการเดินทางเพราะว่าเส้นทางที่เรามาก็คือไกลกับชายแดนเขมรหลายทุกคนตอนนี้กำลังเฮ็ดผมนะเฮ็ดผมให้น้องธิดาเนาะว่าจะไปศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะน้องธิดาก็จะไปฮ้องเพลงถวายเพิ่นเนาะเฮาก็คือกันทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นก็สิไปห้องอัดทุกคนไปอัดเสียงนะ กับเพลงนี่แหละเพลงเจ้าของเนี่ยทุกคนเดี๋ยวรอติดตามรับชมเบิ่งเด้อสถานที่ที่สำคัญและก็เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ สำหรับศิลปินทุกๆคนเลยเนาะ นี่ที่มาเมืองแห่งนี้ก็ต้องได้มากราบไหว้ขอพรกับ นี่เนาะทุกคนเนาะศาล แม่ฮันนี่ศรีอีสานทุกคน
สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ หลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง หลงน้ำปรุงแสงสีละวัน ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ไม่ได้การแล้วต้องซื้อหมากกระสุนมาแล้วล่ะ
โอ้ ทางฝั่งพุ้นบ่เป็นเขมรเลยจ้ะ
ฟากนั้นเป็นเขมร
ป้าดอยู่ไกลกันหนึ่ง
ถ่ายรูปเขาลูกนั้น
ตอนนี้เราวิ่งบนถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนเส้นยุทธศาสตร์
ถนนเส้นยุทธศาสตร์อ๋อตะเข็บชายแดน
หรือตะเข็บชายแดนเนี่ยเส้นที่เราวิ่งเนี่ย เป็นตะเข็บชายแดน ระหว่างไทยกับเขมร
อ๋อ ทุกคนเป็นถนนยุทธศาสตร์
ตอนนี้เฮาอยู่น่าจะรวยที่เขาน้ำยืน คือโดยเฉพาะช่วงนี้นะช่วงปะทะเมื่อกี้นี่ช่องบกเมื่อกี้เนี่ยเที่ยวผ่านกายมาเมื่อกี้น่ะ ที่ปะทะกันหนักๆช่องอานม้าช่องบก ที่ปะทะกันหนักที่เขายิ่งมากเขายิ่งมาจากฝากเขาทั้งพุ่น เนี่ยหน่วยพิทักษ์เนี่ยเข้าไปตรงนี้
อยู่ไกลๆกันเด้อ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้
ไม่ได้การแล้วพี่บัตรมากระสุนมาเลย
เมื่อกี้นี่เฮากายมาทุกคนเห็น หลุมหลบภัยบังเกอร์เต็มเลยเนาะอยู่โรงเรียนอยู่วัดทุกคน
มีบังเกอร์
นี่
เต็มละ
แต่ว่าชาวบ้านทางนี้เขาก็ยังอาศัยอยู่เนาะ
แต่ยังกลับมาบ้านในเหมือน
อ๋อยังกลับมาบ่ทันได้หมด
ยังบ้านในกากลับมาเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเฝ้าระวัง
ช่วงเฝ้าระวังทุกคน
คือทพรุ่นเก่าเนี่ยหรือทหารพรานรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะบอกเลย ว่าเขมรเนี่ยคบไม่ได้ จะคบได้จากเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น จากเที่ยงถึงค่ำเนี่ยคบไม่ได้
เจ้าเล่ห์เนาะ
เจ้าเล่ห์ครับมันจะเป็นแนวใหม่ไปเลย
เล่ห์ ขับมาแล้วเจ้าเล่ห์เลย
พอค่ำมาแล้วเป็นเจ้าเล่ห์ไปเลย นี่คือเขมรครับสันดานเขมรจะเป็นแบบนั้น
อืม
มันก็เลยเขมรก็เลยไม่ถูกใครครับอยู่ชายแดนเวียดนามเขาก็ล้อมรั้ว แบบแน่นหนาถาวรชายแดนลาวก็ล้อมรั้วแบบแน่นหนาถาวรมีแค่ชายแดนไทยนี่แหละครับที่ไม่ได้ล้อมรั้วเพราะว่าชายแดนไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยของ องค์แม่ฟ้าหลวงเราอะครับ
อืม
พระพันปีหลวงเราอะ
ค่ะ
นะครับท่านให้โอกาสตอนที่เขมรแดง ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
เออเนาะ
ทีนี้ท่านโดยท่านคือแม่แผ่นดินอยู่แล้วเนี่ยท่านก็เลยมีความเมตตา ให้พวกเขมรเนี่ยมาหลบอยู่ในประเทศไทย มาหลบมาทำกินทำอยากอย่างคือหมายถึงว่าสร้างศูนย์อพยพให้
อ๋อ
สามารถอยู่ในประเทศไทยด้วยความปลอดภัย
คนใจดี
บางคนได้แม้กระทั่งสัญชาติไทย นะครับนั่นคืออันแม่ฟ้าหลวงเฮาที่เพิ่นเฮ็ดให้ตอนนั้นตอนที่เขาขาล่างเผ่าพันธุ์เขมรแดงกับบักฮุนเส้นนี่แหละนะครับสมัยบักฮุนเส้นนี่แหละ
อ๋อ
นะครับสมัยพรพจน์ ขาล่างเผ่าพันธุ์คนเกือบ2 ล้านคนหรือประมาณ2 ล้านนี่แหละที่ตายกองกันเป็นระเนระนาดกับกองกระดูก ว่าที่นี่แม่ฟ้าหลวงเฮาเพิ่นเห็นว่า ถ้าเราจะไม่ให้เขาเนี่ยไม่ให้เขามาอาศัยได้มันก็จะใจจืดใจดำเกินไปเพราะเรามีเขตแดนติดกัน ด้วยความหวังดี ด้วยความหวังดีของอันแม่แผ่นดินเพิ่นตอนนั้น นะครับตอนนั้นเพิ่นเป็นองค์ราชินีสิริกิติ์เนาะ นะครับ
อ๋อ
คือเพิ่นเมตตาอยู่ตอนนั้นนะหมายถึงว่า บ่อยากให้คนเขมรเนี่ยมองไทยว่าไทยเนี่ยใจไม่ใส่ละกรรมทั้งที่โดนถือไล่ขาไล่เข็นเนี่ย แต่ว่าบ่ให้ที่พักผ้าอาศัยได้ นะครับนั่นคือความเมตตา ของอันแม่ฟ้าหลวงตอนนั้นมาต่อไปเพิ่นก็เลยให้ทหารเนี่ยสร้างศูนย์พักพิงให้ สร้างศูนย์อพยพให้ แต่ณปัจจุบันเนี่ย เขมรมันหักหลังครับ
อืม
มันลบล้างความดี มันลบล้างความดีมันเขาเอิ้นมาพวกเนรคุณน่ะ
อืม
เนรคุณแบบที่ไม่สามารถที่จะอภัยได้เลย มาอยู่บ้านท่านแล้วทีนี้เนี่ยไม่ใช่มาอยู่เฉยๆนะ มาก่อกวน
ปล้นจี้
ปล้นจี้ฆ่าข่มขืนทุกอย่างที่มันทำ นะแต่ว่าคนไทยก็อภัยมาเรื่อยๆ อภัยมาเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยอยากจะได้พื้นที่ที่เพิ่นสร้างศูนย์อพยพให้นั่นเป็นของเจ้าของ
อืม
ทั้งที่มันไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองอ่ะ ลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเป็นบ้านเราเนี่ยให้แขกมาอยู่แล้ววันหนึ่งแขกจะยึดบ้านเราเนี่ยเราจะยอมไหมล่ะ เฮาก็บ่ยอมครับ
ยอมแล้ว
นี่นั่นมันก็เลยเกิดการปะทะการยิ่งการยังกันแต่ชาวโลกเนี่ยนะครับ คนทั้งโลกเนี่ยเขารู้หมดแล้วว่าสันดานเขมรเป็นอย่างไรแต่เขมรเขาก็ยังไม่รู้ตัวนะว่าเขาทุกครั้งที่เขาออกข่าว fake news อะไรมาเนี่ยเป็นการโกหกพกลมทั้งนั้นโดยที่เขาไม่แคร์คนทั้งโลกเลยครับสัญญาอตวงตะว่าอะไรเขาไม่สนใจครับกฎหมาย MOU อะไรต่างๆเขาไม่สนหรอกครับ นี่คือสันดานเขมร นะครับคบได้จากเช้ายันเที่ยง แต่หลังเที่ยงไปแล้วอย่าไปคบครับเขมรคบไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ทหารพรานรุ่นเก่าๆครับรุ่นพี่ของผู้บ่าวผู้พอเราสู่ฟังครับเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดมาผู้บ่าวผู้กับทหารเก่าก็ได้มาคือกันครับแถวมื้อนี้มาเบิดล่ะครับผู้บ่าวผู้ก็ได้ นะครับมาเมดช่องบกช่องอ่านมากมาเมดครับมาคือกัน แต่ว่าช่วงผู้บ่าวผู้เป็นมันไม่รุนแรง แต่ว่าฝากที่ผู้บ่าวผู้เป็นนะพศ27ขึ้นมานะครับเนี่ยแถวเนี่ย แถวช่องอ่านมาแถวช่องบกแถวเนี่ยโอ้โห หาเรื่องโหดครับยิ่งกันกับเขมรยิ่งกันกับเวียดนาม สมัยนั้นเวียดนามมันข่าเขมรบ่ล่ะเขมรแตกทัพมหาไทย
อ๋อ
เขมรแตกทัพมหาไทย ไทยกับซอยโอบอุ้ม สุดท้ายเขมรลอบกัดไทยครับหักหลัง กลายเป็นพวกเนรคุณครับพวกนี้ ถือว่าเป็นคนเนรคุณเลย
ถือว่าเป็นคนคบบ่ได้ทุกคน
คบไม่ได้ คบไม่ได้ครับเขมรคบไม่ได้ จะอยู่ที่ไหนก็สร้างความเดือดร้อนที่นั่น ครับอันนี้คือสันดานเขมรเป็นสัตว์
แล้วนี่แหละเมื่อกี้ก็ให้เบิ่งเนาะนี่ภูเขาลูกนั้นทุกคนเป็น
นั่นแหละครับ
คนละฟากเส้นแดน
อยู่ว่าละฝากนะครับ
ของไทยแล้วก็เขมรทุกคน
เนี่ยเส้นทางที่เข้าไปเนี่ยก็คือเป็นตะเข็บชายแดนระหว่างเขมรกับไทย
ไปเก็บชายแดน
นะครับเพราะว่าชายแดนไทยกับเขมรเนี่ยติดกันยาวมาก
ตอนนี้เราอยู่อำเภอที่เป็นสามเหลี่ยมทองคำ
อันนี้คือ อำเภอน้ำยืนเนี่ยที่เราจะถึงเนี่ย
โอ้บ่
ชายแดนก็คือจะเป็นชายแดนไทยลาวเขมร
ไทยลาวเขมรเนี่ยอ
ไทยลาว
สามเหลี่ยมทองคำจุด
ยู่ตรงเนี้ย
อืม
สามเหลี่ยมทองคำ
ก็คือจุดที่เขมรยิงปืนใหญ่ไปตกลาว
เออ
จุดที่เขมรยิงปืนไปตกแล้วก็คืออยู่นี่แหละครับอยู่น้ำยืนเนี่ย
อืม
และคืนนี้เราก็น่าจะพักที่นี่
อุ้ย
นะครับจะให้พี่ปรารถนากับพี่ธิดาลาวได้ฟังเสียงปืนเสียงระเบิด
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ถ้ามีระเบิดยิงนะ
เดี๋ยวนะ ขนาดนั้นแล้วพี่ปาดกับน้องธิดาก็จะได้เตรียมตัวแล้วล่ะ
ใช่ ปากกระทุนมาเลย
ว่าจะไปซื้อปืนอัดลมมายิง <laughs> ยามห้องนอนแล้วล่ะ
ใช่เราจะเป็นคนยามอ่ะน้องธิดาขอเป็นคนนอนนะพี่ป่ายเป็นคนยาม
วันนี้เราจะไม่นอน โอ้ยแล้วจ้ะ
จะเอาหนังกระติกดี
นะติ๊กนะ
เอามากระสุนมา
ยิงหน้าผากคนนั้นคนนี้
สมมติไอ้วุ้นเส้นมันจะมายืนเก๊กรอนะคะมันจะมายืนเก๊กรอ
ไอวุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้น
ไอ้วุ้นเส้นไอ้วุ้นเส้น
วุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้น
ไอ้วุ้นเส้นนะไอ้เส้นร่อนเลย
วุ้นเส้น ไอเส้นร้อนไอเส้นร้อน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังแต่งหน้าแต่งตัวจะเดินทางไปศาลของแม่ฮันนี่กันนะคะ
ไปไหนนะ
ไปศาลของแม่ฮันนี่ศรีอีสานค่ะ
อ๋อหมอพี่ป่านก็ไม่เคยไปเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตทุกคนติดไฟก่อนแป๊บหนึ่งอึบ อึบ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  เอา ขออนุญาตแป๊บนึงนะจ๊ะ
หนาวแท้
เนาะ
หนาวหนาว
ตอนนี้กำลัง แต่งหน้าแต่งผมกำลังเฮ็ดผมให้น้องธิดาทุกคนสวัสดีจ้าสวัสดียามเช้าทุกคน
เอ้ย <laughs> สบายดี
เมื่อวานนี้ก็ เดินทางนะ เดินทางตอนนี้เราก็มาฮอดจังหวัดศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยทุกคน โอ้เมื่อคืนนี้เราต้องเล่า ระหว่างการเดินทางเมื่อคืนให้ฟังนั่นแหละเมื่อคืนเนี่ยรู้สึกว่าหวาดระแวงเนาะการเดินทางเพราะว่าเส้นทางที่เรามาก็คือไกลกับชายแดนเขมรหลายทุกคน อืม
คือก้าวไปก้าวหนึ่งก็ถึงแล้วชายแดนเขมรนะถึงแล้วถ้าเดินก้าวไปก้าวหนึ่งถึงแล้วเป็นจุดอันตรายมากๆนะคะทุกคน
อืม เนาะเมื่อคืนนี่ก็จุดอันตรายที่สุดเลยทุกคน ขับรถมาเมื่อคืนนี่ก็ รถก็เที่ยวบ่หลายเนาะเพราะว่าเป็นเขตอันตรายทุกคน แต่ที่ย้อนเนาะเราก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกคน
แต่ไม่มีรถเลยไม่มีรถเที่ยวเลยมีแต่ <laughs> อะไรนะพี่ป่าที่มาตรวจดูว่ามีระเบิด
มีแต่ทหารลาดตระเวน
ค่ะมีแต่ทหารลาดตระเวนนะ
เอา อะไรก็ตามตอนนี้ก็ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยทุกคน
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
<laughs> ตอนนี้กำลังเฮ็ดผมนะเฮ็ดผมให้น้องธิดาเนาะว่าจะไปศาล แม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะน้องธิดาก็จะไปฮ้องเพลงถวายเพิ่นเนาะเฮาก็คือกันทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นก็สิไปห้องอัดทุกคนไปอัดเสียงนะ กับเพลงนี่แหละเพลงเจ้าของเนี่ยทุกคนเดี๋ยวรอติดตามรับชมเบิ่งเด้อตอนนี้กำลังเฮ็ดผมให้น้องธิดาเพิ่น เฮ็ดทรงผมหยังทรงผมลิงบ่
อืม <laughs> ทรงผมสวย
ได้บ่ อ๋อทรงผมสวยบ่โอ้บ่รู้เลยเนาะนึกว่าเอาทรงผมลิง
อืม
อ๋อ ตอนนี้ก็เฮ็ดผมให้หน้าเพิ่นก่อนเนาะกับพากันนัดกันออกจากตรงนี้10 โมงทุกคนแต่ตอนนี้ก็10 โมงแล้วนะ <laughs> 10 โมงแล้ว
มือได้สิขอละ
เอาบอกเพลงเลยเดี๋ยวนี้
ดุลละไม่ใช่เพลงนี้นะคะ
<laughs> ร้องให้เพื่อนฟังเนาะ ร้องให้เพื่อนฟังเนาะ
มือได้สิขอละ
เวอร์ชันธิดา
ดุลละเดแต่อายเที่ยวมาจีบ ย้ำทำก็ว่าบ่รีบแต่น้องถูกมองเสียหาย อีพ่ออีแม่เพิ่นกะถาม ว่าอายสิขอแต่งมือใด คำตอบผัดอยู่นำอาย น้องได้แค่ทำใจรอ
ลองต่อ
เป็นตาน้องคิดต่อ
ลองเลย
ยังไงอ่ะ <laughs> ได้บ่นอสมหักบ่
<laughs> ได้ บ่เนาะ
อาย คนแห่งสาเหนือใต้ <laughs> ว่าอายหลายใจคักเนาะ
ว่าอายหลายใจคักเนาะ ถ้าเป็นจังสันอีหลี ถอนตัวทันทีถือว่าบ่คุ้มค่ารอ ก็อายเป็นตัวละเนาะ จีบแล้วบ่ขอไม่รู้จะรอทำไม
จะขอ ก็รีบขอ จะไม่รอแล้วนะคุณพี่ เชื่อมันร้องไม่ได้เลย
มาลาย ปี
ถึงเวลาหรือยังพี่ชาย
น้องบ่ได้กดดัน แต่คนหล่อกว่าเจ้าบ่อืดดอกอาย ระวังเด้อสิเสียใจ ถ้าหากมื้อใดพ้อคนฮักจริง
จริงมาผู้หญิงเด้งมีหน่อย ปอดอ้อยซอยคือน้องแห่งหายาก คนที่ใจแน่นหนัก จะไม่ทำให้เขาต้องท้อ หรืออาสิเอาจังใด
เว้าออกไปว่าจะให้เลิกหรือรอ
ว่าใจ หรือรอ
โอ้นะสั่งนี่ก็ได้ <laughs> สั่งทำผม
ถ้า จริงให้รีบขอ หรือจะให้รอถึงพอ ตอนไหน
คืออยู่บนนอกเป็นสั่งทำผมสั่งทำผม
เป็นเพลงที่เข้ากับชีวิตมากๆเลยนะคะ
<laughs> ชีวิตใครสิธิดาเหรอ
ชีวิตพี่ป่า
ว้าย หลังจากที่เราออกจากที่พักทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ สถานที่ที่สำคัญและก็เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ สำหรับศิลปินทุกๆคนเลยเนาะ นี่ที่มาเมืองแห่งนี้ก็ต้องได้มากราบไหว้ขอพรกับ นี่เนาะทุกคนเนาะศาล แม่ฮันนี่ศรีอีสานทุกคนศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานเด้อจ้าเราก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะแต่ว่า นี่ทุกคนขอบคุณพ่อภูกับแม่ผึ้งเนาะที่พามาทุกคนนี่จะเป็นศาล
ชุดหนึ่งจะ
แม่ฮันนี่ศรีอีสานทุกคน
มีมาลัยให้แม่
ในใครที่ เกี่ยวกับศิลปินเนาะ ก็จะมาตรงนี้ทุกคนมาขอพรเนาะกราบไหว้ขอพรนำเพิ่นทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมไปกราบไหว้เพิ่นเนาะ
ตรงไหนก็ได้ขยายมาของอาจารย์สมจิตบ่อทองท่านทำไว้แล้วก็เอาพระมาสวดให้แม่ฮันนี่มาอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อ
ไหว้ตรงไหนก็ได้หรือไหว้ที่เดียวนี่แหละ ยืนตรงนี้ตรงนี้ก็ได้หมดเลย ปักทูปด้านหลัง วางมาลัย อันนี้ให้สองชุดเอากี่ชุดคะ
เอาสองชุดเนาะ
สองชุดกับน้องปัด
ไป
จ้า
คุณแม่ไปไหว้ด้วยกัน คิดร้อยหนึ่ง
สองสุด อ๋อน้องธิดา ได้มากราบไหว้
ถือน้ำคู่กันนะ
อ๋อค่ะ
เอาน้ำเปล่ากับน้ำแดง
ถือช่วยกันก็ได้ คุณแม่ถือช่วยให้โด่งให้ดังเหมือน พี่อุ๋งอิง
จ้า ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกราบไหว้ ขอพรนำเพิ่นกันเนาะ อืม หาเคยเห็นทุกคน
พี่วางตรงแก้วน้ำ
อืม
เรามาจุดธูปด้านซ้าย ถือธูป ช่วยถือธูป
วันนี้เดินทางมาบันทึกเสียงเพลงในผู้สุขาวนะคะบรรยากาศนะคะก็เลยถือโอกาสนะคะเขามา
แม่ฮันนี่ นะครับ เวทีเพิ่นก็สิร้องเพลงของแม่ฮันนี่มาตลอด
สักการะแม่ฮันนี่ศรีอีสานผู้เป็นบรมครูค่ะในวงการหมอลำเนาะ
มื้อนี้ก็เลยมาขอทางการ ก็คือมาขอใช้เพลงของแม่ฮันนี่ มาขอเป็นลูกเป็นหลานมาขอเป็นลูกศิษย์ลูกหา ต่อไปนี้ก็ให้แม่ฮันนี่คงปลอดภัย ที่แน่ๆเพิ่นก็สิได้บ่ไป ดูแลบุพการีผู้มีคุณของเพิ่นสืบต่อไป แม่ฮันนี่ก็มีหัวใจและลูกหลานทั้งสองคนเด้อ
เป็นคนที่ชอบเพลงแม่ฮันนี่มาก โดยที่ไม่รู้เลยว่า แม่ฮันนี่เป็นใคร วันนี้น้องธิดาลาวได้มาเห็นก็แค่รูป แต่ว่าด้วยความศรัทธาของน้องธิดาลาวมีต่อแม่ฮันนี่นั้น มากมายเหลือเกินนะครับ ก็เลยได้มา ตรงนี้ลูกหันหน้ามาตรงนี้ วันนี้จะร้องเพลง สาวนาผวารักเป็นกลอนลำที่แม่ฮันนี่ได้ร้องเอาไว้ อีหลาลองถวายแม่ฮันนี่เด้อบัดนี้เด้อ
เอา ยามกินข้าวก็จมหา และถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตก็สั่นนอนนึกเป็นห่วงหลาย จนวายวุ่น ลาคิดฮอดคุณโสธา หัวอกสาวชาวนา รักขึ้นฟ้า สลายลง ละยานแต่หวานเป็นคม ยานพี่ปีกูไว้ สิทำให้ รัก ภาวะ สาวชาวนา โอ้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 ย น้อง ยังคอยอาย
ธิดาลาวศรีวิไลนะครับ วันนี้มาลำถวายเสียง ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ
สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ หลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง ลงน้ำปรุงใส่สีละวัน ได้ข่าวมาว่ามีเมียแฟชั่น ได้ข่าวมาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวยเหมือนดังอรทัน ทิ้งให้ฉันนอนผวาอาลัย เห็นใจสาวนาบ่อาย เห็นใจสาวนาบ่อาย คืนเดือนหงายมองฟ้ากอดเข่า เสียงหมาเห่าน่าคิดหมาย เดินผ่านมาข้าง สาวงามแล้วก็ไม่นอน สาวงามแล้วก็ไม่นอน ฟังเสียงแมงซอนร้องส่งใจเหงา แสนโศกอับโศกแล้วเรา แสนโศกอับโศกแล้วเรา ต้องรอรอเขาหนาวใจเรสู้ แต่ดูแค่รู้ว่าเราระทม แต่ดูแค่รู้ว่าเราระทม